พ่อทำอะไรเนี่ย ไปฟ้องแม่ดีกว่า ไปกัน แม่ แม่ หนูมีอะไรจะบอก
ว่าไงลูก
หนูเห็นพ่อทำอะไรก็ไม่รู้
ทำยังไงเหรอลูก
หนูเห็นพ่อทำมืออย่างนี้ ไปแม่มาดูกัน
อืมนี่มันกลางวันแสกๆเลยนะ ไม่อายลูกไม่อายเต้าไม่อายผีสางเทวดาเลย ทำอะไรของมันเนี่ยดึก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 ต้องไปดูอะ แกทำอะไรของแก ลูกไปฟ้องฉันเนี่ย
นี่ไง แค่จะกินเอ็มร้อยเองทำไม เนี่ย ก็ต้องเขย่าก่อนดื่มไงทำไม
เอาเหรอก็นึกว่าทำอย่างอื่น กลางวันแสกๆแกไม่ได้แอบทำอย่างอื่นใช่ไหม
ไม่ได้ทำอย่างอื่นหรอกแค่นี้ยังไงกินเครื่องดื่มเฉยๆ ใครจะไปทำอะไร
มันไส้เว้ย